ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการกระทำทางคณิตศาสตร์ของตัวเลขฐานต่างๆนะคะซึ่งในคราวที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเรื่องของตัวเลขฐานไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขฐานสองฐานแปดนะคะแล้วก็ฐานสิบหกเราสามารถนำเอามาเชื่อมโยงกับค่าในฐานสิบได้นะคะทีนี้ในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการกระทำบนตัวเลขฐานนั้นๆนะคะการกระทำทางคณิตศาสตร์ก็จะมีอยู่สี่อย่างด้วยกันก็คือการบวกการลบการคูณแล้วก็การหาร นะคะเรามาดูเลขฐานแรกนะคะที่ครูคิดว่าเราควรจะต้องศึกษาเป็นเรื่องแรกก็คือเลขฐานสองนะคะเพราะว่าในงานดิจิตอลเลขฐานสองถือว่าเป็นตัวเลขที่สำคัญนะคะทีนี้ถ้าเราจะนำเอาตัวเลขฐานสองมาทำการบวกลบคูณหารกันนะเราก็ต้องมาทบทวนกันเรื่องของตัวเลขฐานสองก่อนว่ามันมีค่าอะไรบ้างนะคะตัวเลขฐานสองก็จะประกอบด้วยตัวเลขสองตัวก็คือเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะคะในบิตแรกนะคะเลขศูนย์ กับเลขหนึ่งเนี่ยถ้าเราเอามากระทำกัน นะคะ ครูกระทำกันด้วยตัวแรกคือตัวบวกก่อน นะคะถ้าเราเอาศูนย์มาบวกกับหนึ่งก็จะเหมือนกับการบวกของฐานสิบเราเลยคืออะไรคะ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้ อ่าได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่ง นะคะถ้าเราเอาศูนย์บวกกับศูนย์เราก็จะได้ผลลัพธ์เป็น ศูนย์ถ้าเราเอาหนึ่ง บวกกับศูนย์เราก็ได้ผลลัพธ์เป็น หนึ่ง นะคะทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่ตัวเดียวคือถ้าเราเอาหนึ่งบวกกับหนึ่ง นะคะโดยทั่วไปแล้วถ้าเราเอาหนึ่งบวกกับหนึ่งมันคือสองใช่ไหมคะแต่ค่าสองตัวเลขเนี้ย ตัวเลขสองตัวเนี้ย มันไม่มีในเลขฐานสองถูกไหมคะ นะแต่เราเทียบค่าได้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าค่าสองบนเลขฐานสองมันมีค่าเท่ากับ หนึ่งศูนย์ นะคะครูให้ตัวฐานสองไว้ แสดงว่าถ้าเราเอาหนึ่งบวกกับหนึ่งผลลัพธ์เราจะได้อะไรคะ หนึ่งศูนย์นะคะเราไม่เรียกว่าสิบนะเราเรียกว่าหนึ่งศูนย์ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาหนึ่งบวกหนึ่งผลลัพธ์เราจะได้หนึ่งศูนย์ นะคะมีอีกตัวหนึ่งถ้าครู พูดตรงนี้เลยนะคะเช่นถ้าเราเอาหนึ่งบวกกับหนึ่งแล้วบวกกับหนึ่งล่ะ ผลลัพธ์เราจะได้อะไร ในการบวกปกติเราจะได้สามถูกไหมคะหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งในทางปกติเราจะได้สามแต่ว่าในที่นี้มันคือเลขฐานสองเช่นเดียวกันค่ะไอ้เจ้าเลขฐานสองเนี่ยจำนวนสามจำนวนนี้มันไม่มีค่ะ แต่เราสามารถเทียบค่าได้ นะคะเทียบค่าได้ไอ้เจ้าสามตัวนี้มันคือ หนึ่งหนึ่ง บนเลขฐานสอง นะคะแสดงว่าถ้าเราเอาหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งผลลัพธ์ของเราจะได้อะไรคะ หนึ่งหนึ่งนั่นเอง เราจะได้หนึ่งเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือการบวกเลขฐานสอง นะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะ นะคุณมีตัวอย่างที่หนึ่ง นะคะเรามีเลขฐานสองจำนวนหนึ่งก็คืออ่ะเราเอาหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง บวกกับหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะคะอ่ะเราเอามาบวกกัน นี่คือฐานสอง นะคะวิธีการทำนะคะเขียน solution วิธีการทำ เราก็เอาตัวตั้งตัวตั้งในที่นี้ของเราคืออะไรคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะเอามาบวกกับตัวบวกก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์อันนี้ในกรณีที่จำนวนบิตของตัวตั้งและตัวบวกมีค่าบิตเท่ากันก็คือสี่บิตนะคะแต่ถ้าในกรณีที่ตัวตั้งกับตัวบวกมีบิตไม่เท่ากันนักเรียนก็ต้องตั้ง ตั้งหลักให้ถูกต้องถูกไหมคะโดยเราจะเรียงหลักไหนคะหลักทางด้านขวามือให้ตรงกันนึกออกไหมเราจะเรียงหลักทางด้านขวามือให้ตรงกันนะคะเสร็จแล้วเราก็เริ่มทำการบวกบวกไปทีละบิตโดยเริ่มจากบวกบิตขวามือสุดก่อนนะคะหนึ่งบวกศูนย์ได้ หนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งบวกหนึ่งได้ หนึ่ง ศูนย์เราก็ต้องใส่ศูนย์แล้วทดอ่าเราก็ทดไปอีกบิตหนึ่ง ทดหนึ่งมาที่บิตนี้ นะคะพอบิตนี้ก็ได้เป็น หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้อะไรคะ หนึ่งหนึ่งนะคะเราก็เกินบิตมาหนึ่งบิตนี่คือคำตอบ โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ นะคะผลลัพธ์ของหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งบวกกับหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ก็ได้หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ฐานสอง นะคะทีนี้เราอยากรู้ว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำมาเนี่ยบนฐานสองเนี่ยมันถูกไหม นะคะเราจะทำได้ยังไงเวลาเราจะมาตรวจคำตอบ เราสามารถตรวจคำตอบได้โดยการอ้างอิงกับฐานสิบ นะคะนี่คือเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมเราถึงต้องมาเรียนเรื่องฐานสิบกันเราต้องแปลงฐานสองมาเป็นฐานสิบทำไมเราต้องแปลงฐานแปดมาเป็นฐานสิบทำไมนะคะเพื่อเราจะได้สามารถเอามาตรวจอ้างอิงได้ว่าสิ่งที่เราทำบนฐานสองเนี่ยมันถูกหรือมันผิดนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะเราจะมาลองเปรียบเทียบกับเลขฐานสิบดูนะคะ ตรวจคำตอบ นะเราจะมาตรวจคำตอบกับเลขฐานสิบเราก็มาแปลงค่าเลยเราดูสิคะว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะถ้าเราแปลงเป็นเลขฐานสิบมันคือค่าเท่าไหร่คะ สิบ สาม นะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งมีค่าเท่ากับสิบสาม ทบทวนไหมทำไมถึงได้สิบสามจำได้ไหมคะ นะจำได้นะเพราะว่าอะไรคะน้ำหนักของตำแหน่งของเลขฐานสองแต่ละบิตมีค่าเป็นอะไรคะหนึ่ง สอง สี่แล้วก็แปดถูกต้องไหมคะนำเอาน้ำหนักของบิตที่มีค่าเป็นหนึ่งมาบวกกัน อันนี้ก็คือแปด สี่แล้วก็หนึ่งรวมกันเป็นสิบสามถูกไหมบิตนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ แปดกับสี่รวมกันเป็นสิบสองอ่ะเอาสองตัวนี้มาบวกกันได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าถูกต้องไหมอ่ะแล้วเรามาดูซิคำตอบที่เราบวกมาตรงเนี้ย ใช่ยี่สิบห้าไหม อันนี้คืออะไรคะหนึ่งใช่ไหม อันนี้คือสอง นี่คือสี่นี่คือแปดนี่คือสิบหกเอาสิบหกบวกแปดแล้วบวกอีกหนึ่ง ยี่สิบห้าถูกต้องไหมคะอ่ะแสดงว่านี่คือคำตอบที่ถูกต้อง นะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของการบวกเลขฐานสอง